ของกินกำลังแชร์อยู่เป็นกระแสในออนไลน์นะครับบอกว่าขนมปังแฮมเบอร์เกอร์สั่งมาแล้วปรากฏพอมาถึงบ้านปุ๊บดูเอ๊ะรอยดำๆนี่คือรอยอะไรรอยราขึ้นหรือเปล่าพาดหัวฝั่งนี้ครับ พังงะเบอร์เกอร์ดำคล้ายรามันก็อาจจะมีบางร้านที่เป็นเบอร์เกอร์ที่เนื้อแป้งเป็นสีดำเลยแต่อันนี้ไม่ใช่เนื้อแป้งสีปกติแต่มีขอบดำๆเหมือนเป็นรา คุณผู้หญิงที่เป็นลูกค้าร้องเรียนขึ้นมาว่ามันคืออะไรดูคลิปหน่อยครับ
เออแบบนี้นะ มันเป็นเป็นราปะ เพราะขนมปังมันมีกลิ่นแปลกๆ
เป็นราหรือเปล่าเจ้าตัวก็ยังไม่แน่ใจเนี่ยนะครับเป็นคลิปของคุณผู้หญิงท่านหนึ่งครับเปิดให้ดูขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เธอบอกว่าซื้อมาจากร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังเจ้าประจำ ตั้งคำถามว่าไอ้ขอบดำๆตรงขนมปังเนี่ยมันใช่ราไหมแล้วเธอบอกว่าขนมปังมันก็มีกลิ่นแปลกๆด้วยคลิปนี้ถูกนำมาลงในโซเชียลนะครับชาวเน็ตตอนนี้เขาก็แบ่งความเห็นกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายแรกก็เชื่อว่าน่าจะเป็นราแน่ๆเลยเพราะดูเหมือนเป็นจุดๆดำๆกระจายกระจายออกไปบางคนบอกว่าเอ๊ะมันคือรอยไหม้ที่เกิดจากเครื่องอบหรือเปล่า กลายเป็นประเด็นไวรัลนะครับคนพูดถึงเยอะแล้วก็แชร์กันกระจายเลยเมื่อวานนี้คุณดารินหอวัฒนกุลครับผู้สื่อข่าวช่องแปดกับทีมงานครับ เดินทางไปพูดคุยกับผู้หญิงเจ้าของคลิปเธอเล่าให้ฟังบอกว่าสั่งอาหารจากร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังผ่านแอปพลิเคชันพออาหารมาถึงปุ๊บแฟนเธอก็เลือกแฮมเบอร์เกอร์ไปกินพอกัดไปหนึ่งคำเขาหันมาบอกว่าเอ๊ะแปลกๆพอเธอหันไปดูเธอบอกว่าเอ้ยขนมปังมันมีสีดำๆอ่ะเป็นแถบยาวเลยนี่นี่นี่ตรงขอบด้านนอกนี่นะครับ แล้วรอยดำบางส่วนมันอยู่บนผักและอยู่บนไก่ด้วย ถามแฟนว่ารสชาติเป็นไงกลิ่นเป็นไงแฟนบอกว่า ไม่มีอะไรผิดปกตินะแต่รู้สึกเหมือนขนมปังมันร่วนๆ เธอก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องกินเพราะไม่แน่ใจว่าไอ้สีดำๆมันเป็นราหรือเปล่า เธอก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ที่หน้าไมค์หลังไมค์ภาพนี้ครับส่งไปหาร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งนี้ แอดมินเขาก็ประสานงานต่ออันดับแรกเขาขอโทษก่อนเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอะไรอย่างนี้ส่งข้อมูลชื่อนามสกุลมาให้หน่อยคือทางร้านรับผิดชอบนะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวส่งอาหารชุดใหม่ไปให้ และเธอบอกว่าพอทำอย่างเงี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยอ่ะก็โอเคร้านขอโทษและรับผิดชอบเลยทันทีแต่เธอก็ยังคาใจอยู่นิดนึงว่าตกลงมันคือราหรือรอยไหม้ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยครับ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอาจจะหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นราหรือว่าเป็นเกิดจากสาเหตุอะไร
ใช่ค่ะใช่หนูไม่หนูไม่หนูไม่รู้ใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นนี่คือแฟนได้กลืนลงไปหรือยังคะหรือว่า
แฟนกัดค่ะแฟนกัดแฟนพอแฟนกัดเสร็จมันแค่ปลายนิดเดียวพี่พอกัดเสร็จแฟนเห็นแฟนก็เอาออกแล้วก็บอกหนูว่าเอ้ยมันมันดำๆนะหนูก็บอกเอ้ยไม่ไม่ต้องกินหรอกเก็บทิ้งไว้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็อยากให้พี่ช่วยดูเรื่องความสะอาดด้วยนะคะช่วงนี้ก็แบบจะไปหาหมอทีหรือจะไปทีมันลำบากอะพี่ถ้าและยิ่งถ้าใครทานไปแล้วแบบถ้ามันไม่สะอาดจริงๆอะโรคก็เยอะโรงพยาบาลหนูก็ไม่อยากไปก็ถ้าเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องจริงๆก็อยากให้พนักงานทำความสะอาดเครื่องแบบดูแลให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า ของกินมันสำคัญสำหรับเราเดินมาก็ได้
อืมเธอก็กลัวนะครับแต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบางทีอ่ะไอ้ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ก่อนที่เขาจะไปประกบกับเนื้อสัตว์หรือผักเขาจะไปนาบกับกระทะหรือไปเข้าเครื่องอบ บางทีมันก็อาจจะ overcook อ่ะคือนานไปหน่อยมันก็เลยดำเป็นรอยไหม้แบบนี้แต่ล่าสุดฝากฝั่งของร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยติดต่อลูกค้ารายนี้แล้วนะครับขอโทษแล้วเรียบร้อยแล้วก็ส่งอาหารชุดใหม่ไปให้คืนเงินค่าสินค้าชุดเก่าด้วยนะทางร้านเขาก็รับผิดชอบรวดเร็วว่องไวนะครับแล้วเขาบอกว่าไอแฮมเบอร์เกอร์ชุดที่เป็นปัญหาเนี่ยทางร้านรับกลับไปขอไปตรวจสอบว่าตกลงเป็นเชื้อราหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่รอยไหม้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาจริงๆจะได้ทำการแก้ไขกันต่อไป ทีมข่าวเราส่งคลิปเบอร์เกอร์นี้ให้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ด้วยนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้อาจารย์กรุณาช่วยดูหน่อยอาจารย์บอกว่าดูด้วยตาเปล่าเนาะดูจากคลิป รอยดำมันมีเหมือนคราบมันๆเป็นแถบยาวถ้าถามความเห็นส่วนตัวอาจารย์เจษฎาอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นรอยไหม้ที่เกิดจากกระทะหรือว่าเตามากกว่าเพราะถ้าเกิดเป็นเชื้อราอาจารย์บอกว่ามันจะเป็นเส้นใยฟูๆครับเหมือนสปอร์ของเชื้อราถ้าใช้แว่นขยายส่องดูเนี่ยจะเห็นหรือถ้ามันเล็กมากอาจจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับแต่อาจารย์ก็ฝากบอกผู้บริโภคถ้าเกิดว่าไปเจออาหารที่มีเชื้อรา อย่าตัดเฉพาะส่วนเชื้อราทิ้งอาจารย์แนะนำว่าให้ทิ้งทั้งหมดเพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อรามันไปถึงไหนแล้วบ้างและเชื้อรามันมีหลายชนิดไอ้บางจุดสปอร์บางอย่างมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอยดำที่เกิดจากการไหม้ถ้าเป็นขนมปัง อาจารย์บอกว่า อาจจะมีผลเรื่องความสวยงามของอาหารเท่านั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นรอยดำที่ขึ้นไปอยู่บนเนื้อสัตว์แล้วอาจารย์ไม่แนะนำให้ทานเพราะมันจะเป็นสารก่อมะเร็งครับ
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง